สวัสดีครับ ผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวส.1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับวันนี้จะมาเขียนโปรแกรมหาค่า ดีเทอร์มิเนนต์ ครับ
การเขียนโปรแกรมนะครับ หาค่า determinant นะครับ เราจะมาดูแถวที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แถวตรงนี้ครับจะเป็นการประกาศตัวแปรครับตรงนี้ เป็นการประกาศตัวแปรครับ ก็จะมี a11 ครับ a12 a21 a22 นะครับ แล้วก็ b11 b22 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะเป็น row ตรงนี้ครับ row ตรงนี้คือเป็นแถวครับ row แถวคือ2แถวนะครับ ส่วนคอลัมน์นี้เป็น3คอลัมน์นะครับ จะเป็น2แถว3คอลัมน์นะครับ ส่วนตรงนี้ครับแถวที่8นะครับถึง19ตรงนี้นะครับ แถวตรงนี้นะครับ แถวตรงนี้นะครับจะเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งสำหรับป้อนข้อมูลตัวแปรแต่ละตัวนะครับ ตัวแปรแต่ละตัวนะครับ ที่ให้ป้อนข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น คำสั่งของ a11 ครับ a11 ตรงนี้จะเป็น scan f ครับ scan f คือการป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น a12 นะครับ a12 b11 ครับ แล้วก็ b21 ครับ a22 แล้วก็ b22 ครับ scan f คือให้เราป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้คือการตัวแปรนำครับ เป็น2แถว3คอลัมน์นะครับ ให้เป็นแสดงเป็น2แถว3คอลัมน์นะครับ ตรงนี้ a11 a12 b11 a21 a22 และ b22 ตรงนี้ครับ ให้แสดงเป็น2แถว3คอลัมน์ครับ ตรงนี้ครับก็จะ print ครับ print เป็นการ print โชว์ matrix ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นคำสั่ง for คำสั่ง for r เท่ากับ0ครับ r น้อยกว่า2นะครับ แล้วก็ r บวกบวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น for ครับ c เท่ากับ0นะครับ ก็ c น้อยกว่า3นะครับ เราเป็น c บวกบวกนะครับ ตรงนี้ครับถ้าคำสั่งเป็นจริงครับ ก็จะแสดงออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นคำสั่ง print to matrix ออกมานะครับ ตรงนี้ ครับต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการคำนวณนะครับ ตรงนี้จะเป็นการคำนวณค่า d นะครับค่า d ค่า d ครับ d ครับจะเท่ากับนะครับ a11 ครับ a11 แล้วก็คูณด้วย a22 นะครับ แล้วก็จะลบด้วย a21 นะครับ คูณด้วย a12 นะครับ a11 ครับ a11 คือ แถวที่1คอลัมน์ที่1นะครับ ส่วน a22 คือแถวที่2คอลัมน์ที่2นะครับ ก็ a21 ครับคือแถวที่2คอลัมน์ที่1นะครับ แล้วก็ a12 คือแถวที่1คอลัมน์ที่2นะครับ คือจะใช้เป็นหลักการคูณไขว้นะครับ คูณไขว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้ครับจะเป็นการหาค่า dx ครับ dx ครับจะเท่ากับ b 1 1นะครับคูณด้วย a 2 2นะครับแล้วก็จะลบด้วย b 2 2คูณด้วย a 1 2นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการหา dx ครับค่าของ dx ต่อไปครับจะเป็น dy ครับ dy ครับก็จะเท่ากับ a 1 1ครับคูณด้วย b 2 2นะครับแล้วก็จะลบด้วย a 2 1นะครับคูณด้วย b 1 1นะครับ ตรงนี้จะเป็นการหาค่า dy นะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นการหาค่า x ครับค่า x x ครับจะเท่ากับ dx ครับ dx แล้วก็หารด้วย d ครับหารด้วย d ตรงนี้ครับ ต่อไปครับจะเป็นค่า y ครับ y ก็จะเท่ากับ dy นะครับ แล้วก็หารด้วย d นะครับ ต่อไปครับมาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นการพิมพ์ค่าต่างๆออกมาครับตรงนี้ครับ print f ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ slash n นะครับ slash n คือการให้เริ่มขึ้นบรรทัดใหม่นะครับขึ้นบรรทัดใหม่พิมพ์ตรงนี้ครับพิมพ์ตรงนี้คือการพิมพ์ค่าของ d ครับ ตรงนี้คือการพิมพ์ค่าของ dx นะครับ ตรงนี้เป็น dy นะครับ ตรงนี้จะเป็นพิมพ์ค่า x นะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ค่า y นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะขึ้นพิมพ์เป็นชื่อของผมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการรันโปรแกรมนะครับ นี่ครับที่ขึ้นมาเป็น a 1 1ครับเราก็จะป้อนข้อมูลเข้าไปครับ จะป้อนข้อ1ก่อนนะครับ a 1 1ครับ กับ2นะครับ a 1 2ครับเท่ากับ1นะครับ ก็ b 1 1เท่ากับ3นะครับ แล้วก็ a 2 1เท่ากับลบ2นะครับ a 2 2นะครับเท่ากับ2นะครับ แล้วก็ b 2 2เท่ากับ5นะครับ ก็จะ ขึ้นมาแสดงผลมาเป็นแบบนี้นะครับ d ครับ determinant ครับเท่ากับ6นะครับ dx เท่ากับ1นะครับแล้วก็ dy เท่ากับ16นะครับ x ครับเท่ากับ 0.17 นะครับแล้วก็ y ครับเท่ากับ 2.67 นะครับ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ไปครับจะรันข้อ2นะครับ a 1 1ครับ a 1 1คือ1นะครับ a 1 2คือ3นะครับ แล้วก็ b 1 1คือ2นะครับ a 1 a 2 1ครับ a 2 1คือ3นะครับ a 2 2คือ4นะครับ แล้วก็ b 2 2ครับคือ2นะครับ ครับก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ d ครับ d จะเท่ากับลบ5นะครับ dx ครับเท่ากับ2นะครับ dy เท่ากับลบ4นะครับ ค่าของ x ครับ x เท่ากับ 0.40 นะครับ ก็ y เท่ากับ 0.80 นะครับ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ จบไปแล้วครับสำหรับการเขียนโปรแกรมหาค่า determinant ครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ